คุณผู้ชมคะพูดถึงประโยควลีเด็ดที่บอกว่าความจริงก็คือความจริง คุณนุ่นนึกออกเลยไหม
หน้าครูปรีชาลอยมาเลยค่ะจนดิฉันถามอยู่ในใจว่าตกลงความจริงมันคืออะไร
ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเกิดนึกถึงประโยคนี้ครูปรีชาก็มาหมวดจรูญก็มาก็เลยถึงคดีหวยอลวงอลเวง30ล้านเนี่ยแหละค่ะวันนี้ดูเหมือนจะจบแต่ไม่จบนะคุณนุ่นเพราะว่าศาลท่านเองก็เลื่อนอ่านคำพิพากษาในคดีนี้ออกไปก่อนนะคะเพื่อที่จะไปขอตรวจเอกสารใหม่อีกรอบหนึ่งนี่คือบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะมาพร้อมกับร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือว่าหมวดจรูญก็มาพร้อมกับครอบครัวมีภรรยาแล้วก็ลูกเดินทางมาด้วยนะคะวันนี้เองค่ะจะมาฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีที่นายปรีชาใคร่ครวญเนี่ยฟ้องข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรจากหวย30ล้านซึ่งคดีนี้เองศาลชั้นต้นตัดสินยกฟ้องไปแล้วต้องบอกว่าคดีระหว่างหมวดจรูญกับครูปรีชามันมีหลายคดีรวมอยู่ด้วยกันนะคะแต่ว่าคดีนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยแหละค่ะส่วนครูปรีชาวันนี้เดินทางมาไม่ได้มีทนายวรยุทธ์บุงวงไสมาด้วยหลายคนก็ถามอ้าวเปลี่ยนทนายแล้วเหรอเรื่องราวยังไม่จบเลยครูปรีชาเองก็บอกว่าไม่ได้เปลี่ยนทนายนะคะแต่ว่าวันนี้เองทนายวรยุทธ์เนี่ยติดภารกิจด้วยก็เดินทางมาพร้อมกับสองสาวส่วนภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เจ๊เกียวเจ๊พัดเจ๊บ้าบิ่นจำกันได้ไหมคะที่เป็นคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยวันนี้เดินทางมามอบดอกไม้แล้วก็มอบกำลังใจให้กับครูปรีชาด้วยส่วนวันนี้เองค่ะทนายตั้มเนี่ยก็เข้าไปฟังศาลตั้งแต่ช่วงเช้านะคะหลังออกมาจากศาลเองศาลก็ได้มีการเลื่อนอ่านคำพิพากษาเหตุผลเพราะว่าต้องตรวจสอบเอกสารอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้พบปัญหาด้านเอกสารผิดพลาดค่ะเลขหน้าของเอกสารมีมากกว่า300หน้าแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยมีเอกสารเพียง280หน้าเท่านั้นมันก็ไม่ตรงกันศาลท่านจึงให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไปตรวจสอบเอกสารมาก่อนซึ่งหลังจากเข้าฟังศาลก็ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยกลับไปเอาสำนวนมาเอามาให้กับศาลท่านอีกครั้งหนึ่งฝ่ายหมวดจรูญเนี่ยยกมาเป็นกล่องเลยคุณนุ่น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
280 กว่าแผ่นนะคะส่วนครูปรีชาเนี่ยเอามาเล็กๆน้อยๆให้กับศาลท่านได้ดูนะคะซึ่งครูปรีชาเองเขาก็เป็นโจทยื่นอุทธรณ์เพิ่มนั้นนะคะวันนี้เองก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคือมันเลยระยะเวลาอุทธรณ์ไปแล้วแต่ศาลท่านก็รับไว้ในฐานะเป็นแถลงการณ์ส่วนหมวดจรูญวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวมีโอกาสสัมภาษณ์ถามหมวดจรูญเป็นยังไงหนักใจไหมหมวดจรูญก็บอกว่าไม่หนักใจแล้วก็ยังมั่นใจเหมือนเดิมด้วยผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อเครียดไหมเนี่ยเกือบ3ปีแล้วนะเรื่องราวนี้มันไม่จบไม่สิ้นสักที
ค่ะ
หมวดจรูญบอกว่าไม่เครียดทำใจเอาไว้แล้วซึ่งก่อนหน้านี้เองศาลท่านก็ให้หมวดจรูญเนี่ยมีสิทธิ์ถอนเงิน30ล้านออกมาใช้แล้วจำกันได้ไหม
จำได้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามแล้วเงิน30ล้านตอนนี้ล่ะอยู่ที่ไหนเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวฟังคำตอบหน่อยค่ะ
อืม
เนี่ย มันแตกต่างกันนะครับคืออย่างนี้มันไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่อะไรมากนะบอกก่อนว่าคือมันมีเอกสารอยู่ชุดหนึ่งของตำรวจนะครับที่ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีแค่280แผ่นแต่ว่าตอนรันเลขอ่ะเข้าใจว่าตอนนั้นอ่ะมัน เอกสารมันเยอะนะครับแล้วก็สืบพยานกันจนมืดเลยคือวันนั้นนะครับมันอาจจะคนที่รันเลขเนี่ยอาจจะ มึนงงได้ก็เลยรันเลขไปถึง300กว่าแล้วทีนี้ศาลอุทธรณ์ท่านตรวจละเอียดนะครับท่านก็เอ๊ะทำไมเอกสารอันนี้มันมี300กว่าแต่นับได้แค่200กว่าแผ่นท่านก็เลยให้ลงมาสอบใหม่นะครับในประเด็นนี้นะครับมันถึงเป็นที่มาของการที่ ศาลจังหวัดสมุทรจังหวัด
การ
กาญจนบุรีนะครับท่านให้ทั้งสองฝ่ายทั้งครูปรีชาแล้วก็ทางฝ่ายทางเราเนี่ยนะครับไปเอาหลักฐานทั้งหมดมาตอนแรกเราก็ยังไม่รู้ว่าอะไรนะครับท่านก็ให้ไปเอาสำนวนทั้งหมดมาเลยทั้งเอกสารหมายจอหมายรอนะครับเบิกความแล้วก็ยกมาเป็นกล่องเลยนะครับแล้วท่านก็
อืม
เอาคัดเฉพาะไอ้ที่มันมีปัญหาออกมานะครับก็ เอามาตรวจสอบแล้วผมก็ให้ดูแล้วว่าจริงๆแล้วมันก็คือครบ เท่านั้นแหละ280แผ่น
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าเพื่อความสบายใจของครูปรีชาด้วยเพราะว่าวันนี้ทนายครูปรีชาไม่ได้มานะครับก็เลยต้องอธิบายกันเข้าใจหน่อยว่าไอ้ที่ทางฝ่ายเราเอามาหรือที่จะให้ทางเขาเอามาเนี่ยเพื่อจะตรวจสอบว่ามันมี280แผ่นจริงๆมันไม่ได้มี300กว่าแผ่นเหมือนกับที่รันเลขไปผิด
อืม
นะครับมันเลยใช้เวลานานเพราะเขาตรวจทีละแผ่นทีละแผ่น
อืมแล้วแบบนี้มันจะผลกับ
เสียเวลาหน่อย
ศาลชั้นต้นไหมล่ะ
ไม่มีผลอะไรหรอกครับเพราะว่าคือศาลท่านจะมันเหมือนกับเป็นเรื่องทางธุรการให้มันถูกต้องท่านเองนะครับให้รันเลขให้ถูกของเลขหมายเอกสารครับ
จริงๆแล้วผมตั้งใจอยาก จะฟังผลทั้งวันนี้เลยนะแต่ในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้แล้วก็คงต้องทำใจครับ
กังวลไหมว่าพอไม่ได้ฟังวันนี้มันอาจจะมีผลต่อผลการพิพากษาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงว่ากังวลไหมเนี่ยในใจจริงๆผมนะผมเชื่อใจศาลอยู่แล้วนะท่านมีความยุติธรรมแน่นอน แต่ส่วนที่ว่าไอ อะไรต่อมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ย ผมก็เห็นบ้างแล้วนะบางส่วนนะ ก็คิดเหมือนกันในใจก็คิดบ้างอะถ้าเห็นแล้วมัน ไม่คิดอะไรเลยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเนาะ
คิดว่าไงฮะ
ก็ มันจริงๆแล้ว เพียงแต่คิดอย่างเดียวนะแต่ว่ายังก็ผมก็ยังเชื่อใจศาลท่านอยู่ดี
เนี่ยนะคะเราก็เพิ่งรู้เนาะว่าคนถูกหวยเป็น30ล้านเนี่ยแทนที่จะมีความสุขยิ้มร่าเบิกเงินมาใช้สบายใจเฉิบเนี่ยมีคดีกันข้ามปีขนาดเนี้ย
ต้องบอกว่าทุกขลาภนะคุณนุ่นคือมันวุ่นวายเหลือเกินอย่างที่บอกว่าคดีนี้มันมีคดีย่อยๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยพ่วงด้วยกันไปหมดเลย
ค่ะ อืม
ฟังของฝากฝั่งของหมวดจรูญแล้วมาดูฝากฝั่งครูปรีชากันหน่อยหลังจากที่ศาลท่านเลื่อนอ่านคำพิพากษาผู้สื่อข่าวรายงานว่าแม้จะใส่หน้ากากออกมาแต่รู้เลยว่าดูเหมือนอารมณ์ดีอ่ะเหมือนจะมองเห็นรอยยิ้มทะลุหน้ากากเลยนะผู้สื่อข่าวก็เลยถามเป็นยังไงเครียดไหมครูปรีชาบอกสโลแกนเดิมเลยค่ะความจริงก็คือความจริงพูดแล้วเดี๋ยวจะไม่เหมือนเดี๋ยวฟังต้นฉบับกันหน่อยค่ะ
ความจริงครับ
ครูตอบอย่างอื่นบ้างสิคะ
เมื่อเป็นความจริงเป็นความจริงก็คือความจริงนะครับ เรียนเชิญทุกท่านไปรับประทานอาหารที่บ้านสวนครูปรีชาครับ
ก็คือยังมั่นใจว่าไอ้เรื่องความจริงที่ครูบอก
มันก็คือ ของเราเนี่ยอย่างที่ได้นำเรียนแล้วนะครับว่า ลอตเตอรี่ที่เราซื้อเนี่ยมีที่มาชัดเจนนะครับมีผู้ซื้อและมีผู้ขาย นะครับแล้วตอนนี้เราคือผู้เสียหาย ฉะนั้นก็รออีกสักระยะหนึ่งนะเดี๋ยวใกล้ๆนี้คงจะมีการ ได้มาทำข่าว
นี่ค่ะเจ้าของวลีความจริงก็คือความจริง
อืม
คือพูดยังไงก็ไม่เหมือนนะคุณนุ่นต้องให้ครูปรีชาเป็นคนพูดอ่ะจะออกเสียงเหน่อๆน่ารักน่ารักนิดนึง
ค่ะ เออ ค่ะแต่แกก็ไม่ได้มีความกังวลนะเพราะว่าทั้งที่จริงๆคดีนี้แกเป็นโจทก์ฟ้องหมวดจรูญนะว่าเขาไปเหมือนแบบว่าไปยักยอกของแกมานะคะ
ไม่เลย ใช่ค่ะ ถูกต้องเท่ากับว่าถ้าวันนี้ศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านยกฟ้องเหมือนศาลชั้นต้นคือจบเลยนะมันฎีกาต่อไม่ได้แล้ว
ใช่ คือแนวโน้มตอนนี้แกก็เหมือนกับว่าเสียเปรียบอยู่เหมือนกันเพราะว่าศาลท่านถอนอายัดหมวดจรูญนี่ถอนเงินมาใช้ได้แล้ว
ค่ะ แต่ไม่เครียดเลยเมื่อกี้ยังชวนกินข้าวอยู่เลยอ่ะ
เปิดร้านอาหาร <chuckles>
เดี๋ยวชวนหมวดจรูญไปกินข้าวด้วยแล้วกันเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าฝากฝั่งครูปรีชาบรรยากาศชื่นมื่นเลยนะคะเพราะว่ามีเหล่าสามเจ๊เขามามอบดอกไม้มอบกำลังใจให้ด้วยนี่คุณนุ่นจำกันได้ไหมเจ๊เกียวเจ๊พัดเจ๊บ้าบิ่นที่อยู่ตลาดเรสซิต
อูตายค่ะ FC ค่ะคนขายเนาะ
ี้ ที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยขายกับครูปรีชาเองเนี่ยแหละเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ให้กำลังใจครูค่ะก็ให้มาตั้งแต่แรกตั้งแต่จนถึงทุกวันนี้
ตั้งใจว่ายังไงบ้างคะเจ๊วันนี้
ก็ตั้งใจก็คือครูสู้ๆยังไงความจริงต้องปรากฏว่าหวยเป็นของครูค่ะ ยืนยันค่ะเพราะเราเป็นแม่ค้าเจ้าของหวยนะคะ อันนั้นแล้วแต่ดุลพินิจของศาลเราไม่กล้าละเมิดนะคะนี่เราไม่ทราบแต่แม่ค้าคือเจ้าของหวยนะคะขายใครก็คือคนนั้นอันนี้ฝากสื่อข่าวนิดนึงนะคะว่าทางนู้นนะเขาซื้อหวยจากที่ไหนเราไม่ทราบนะคะอันนี้เราไม่ทราบแต่พวกเราขายหวยให้ครูปรีชาค่ะ ทุกคนหนีกฎแห่งกรรมไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะถูกหรือผิด ความจริงอยู่ที่พวกเราทั้งหมดค่ะ
หากอีกฝั่งหนึ่งเขาจะยื่นฟ้องพยานเท็จล่ะคะ
อ๋อก็ต้องหาคนขายมาให้ด้วยนะคะ คนที่ขายหวยให้คุณจรูญน่ะ อยู่ที่ไหนปรากฏตัวนะคะ
นี่ค่ะสามเจ๊ก็ยังยืนยันคำเดิมนะคุณนุ่นบอกว่าเขามั่นใจแหละว่าสลากกินที่ถูกเนี่ยเขาขายกับครูปรีชาเอง
อืม อ้อ
ส่วนหมวดจรูญเนี่ยที่หมวดจรูญที่บอกว่าถูกเนี่ยใครเป็นคนขายให้เอามายืนยันสิ
จำได้ไหมอะคุณเมย์เวลาซื้อหวยคุณเมย์จำหน้าคนขายได้ไหม
จำไม่ได้นะถ้าเกิดว่าคดีนี้ตัดสินไปแล้วต่อไปนี้มันต้องเป็นบรรทัดฐานใหม่เลยนะคุณนุ่นเวลาเราไปซื้อสลากเนี่ยเราต้องจำหน้าแม่ค้าก่อนเลย
ค่ะ อืม ต้องเซลฟีกับเขาลงชื่อให้เรียบร้อยเอา DNA ให้ติดหนึบเลย
ใช่ค่ะต้องบอกว่าอาจจะเป็นคดีประวัติศาสตร์ได้เลยนะคะส่วนศาลท่านเองค่ะได้นัดให้ทั้งคู่เนี่ยมาตรวจสอบสำนวนกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่30มิถุนายนนะคะก่อนที่จะส่งสำนวนไปยังศาลอุทธรภาค 7 พิจารณาแล้วก็จะถึงวันที่กำหนดวันฟังคำพิพากษาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อย่าเพิ่งเบื่อข่าวนี้นะคะก็ต้องบอกว่ายังน่าจะอีกยาวๆแหละจนกว่าจะ
ค่ะ
final ว่าตกลงแล้วใครพูดความจริงนะคะ
ค่ะ